เรามาดูลูกไม้มีหูสีชมพูสดสวยกันค่ะ ต้นนี้ยิ่งถ้าโดนแดด สีชมพูจะเป็นประกายมากเลยค่ะ หูน้องจะสวยมาก ออกมาพร้อมกับใบเลยค่ะ เรียกว่ามีใบก็มีหูเลยค่ะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ใครจะนินทา ใครจะว่าอะไรน้องรู้หมด เพราะว่าน้องมีหูค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ไม้มีหูสีชมพูค่ะ